สวัสดีครับมาฮอดร้อยเอ็ดแล้ว ส้มปลาน้อยพี่น้อง ส้มปลาน้อยแซ่บๆครับผม อันนี้ ปาดของดีเมืองชัยภูมิ อ๋อ ข่อยก็สิกินส้มปลาน้อยร้อยเอ็ดนี่ล่ะ ส่วนแพรว่าเราว่าเราสิกิน หม่ำชัยภูมิมา ของดี ของดีทั้งสองจังหวัดครับผม มาซัดกันครับผม ของเราเป็นพกเลยเนาะ ทางดงทางอันนี้เขาเจ้า
ใส่แท้เลย
ใส่แท้โอ
เขาบ่ต้องเอาออกเบิดยามนั้นเขาก็มัดไว้
้ ติ ยามกินบ่หมดก็
มัดไว้
ห่อขึ้นคือถุงนี่ติ
นะ
พี่น้อง ของดีทั้งสองภาคแต่ว่าข้อยจะกินกับส้มปลาน้อยแพรว่าเราก็สิกินกับ
หม่ำบ้านเนาะ
ของบ้านเรานะ
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ
ปื๊ด
หม่ำ
อันนี้ของดีชัยภูมิอันนี้ของดีร้อยเอ็ดครับสวัสดีครับ มาพบกัน
กินใส่กัน
ของดีแต่ละภาคแต่ละจังหวัด ก็สิมีความหลากหลายในภูมิภาคนะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิ ทั้ง อีสานทั้งเหนือทั้งใต้จั่งซี้ก็สิมีของที่ขึ้นชื่อ เนาะแต่ละจังหวัดก็สิมีของ ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดอาหารการกิน จังร้อยเอ็ดนี่ก็คือ ร้อยเอ็ดนี่ของกินคือหยังแม่
ส้มปลา
ส้มปลา บ่แม่นเด้
เนี่ย
หอโหวด
ของกินของกิน
ส้มปลา ส้มปลา
ของดีชัยภูมิหม่ำ
เนาะ ส้มปลาตอนส้มปลาอุ้ยต้องกินของเจ้าของบ้านเจ้าของเนาะอย่าไปกินของบ้านเพิ่นก่อนจั่งใดเนาะพี่น้อง
ผู้ใดบ่มักกินดิบก็เอาไปทอด เมนูแกมพริกทั้งสองเมนูเลย มื้อนี้ มาแล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
ของดีร้อยเอ็ดแปลงพร้อมเด้อ ใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้ใส่บักเขือเหลืองไข่ซอยบักเขือเหลืองใส่อีก อ่ะกินของบ้านเจ้าของ
เพิ่นบ่เอิ้นกินดิ กินได้
ให้ชัยภูมิกับบ่เอิ้นกินเนาะพี่น้อง
เจ้าก็บ่เอิ้นข้อยกินเนาะหั่น
จำแล้ว
ชิมเลยเด้อ
จำรวด ว่าสิให้เอิ้นก็บ่ให้เอิ้น
ไม่แล้ว คุยเอาเนี่ย
คุยด้วย เอ้ย แซ่บอีหลี โฆษณาให้บ้านเจ้าของ ถามไปถามมา พี่น้องกัน
หาลางหม้องหม่ำก็สิใส่ตับเดะแต่อันนี้บ่ใส่
แม่น ลางหม้องเพิ่นก็ใส่ตับแม่
อันนี้คือเนื้อล้วนเลย
ครับ
ชิมส้มปลาน้อย ร้อยเอ็ด
รสชาติของหม่ำเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์เลย
สิออก ว่าจั่งใดวะ เนาะ เว้าบ่ถูกว่ะ ตามที่ตาหน่อย เบิ่งใน การ สมัยโบราณเนาะ สมัยโบราณนี่เขาเจ้าต้อนงัวต้อนควายเนาะพวกนายฮ้อย นายฮ้อยส่วนมากสิอยู่แถวแถว ขอนแก่นสิอยู่แถวแถวนครพนมสิอยู่แถวของมุกดาหาร กาฬสินธุ์พวกนี้สิมีนายฮ้อยประจำจังหวัดของเจ้าของ สั่วสิต้อนงัวต้อนควายไปขายจั่งซี้แหมโอ้ไฟคือกะพริบวะ
ไฟตก
ต้อนงัวต้อนควายไปขายในกรุงเทพในหยังนี่แม่นบ่ล่ะผ่านดงพญาไฟดง พญาเย็นไป เวลา ควายงัวหลายๆเนาะมันก็มีการบาดเจ็บ ขาหักขา อันนั้นแหม ย่างเบียดย่างตกหลุมตกหยังเนาะ ก็ มันไปบ่ได้แหม สิใส่รถใส่นั่นมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องมันก็ต้องทำการ ปลิดชีพมัน ปลิดชีพแล้วเนื้อสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เห็นบ่ล่ะ
ส้ม
กินก็มันก็เหลือแม่นบ่ล่ะพี่น้อง คนสมัยก่อน เฮ็ดส้มแล้วโอ้ยเฮ็ดส้มแล้วโอ้มันมีไส้ตัวนี้ว่ะลวกไส้ออก ยัดในไส้มึงก็น่ะ
ใส่แท้เด้น่ะ
ยัดในไส้ โอ้ อันนี้เอิ้น พ่อใหญ่ที่เฮ็ดน่ะ
อืม
พ่อใหญ่ที่ต้นกำเนิดเนี่ย
อืม
นายฮ้อยหม่ำ เราชื่อนายฮ้อยหม่ำ ให้บักหม่ำมันเฮ็ดว่าซั่นเฮ็ดเก็บไว้ว่าซั่นเก็บไว้กิน หม่ำก็ฟัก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  ใส่กระเทียมใส่นี่ ใส่โพกบัดนี้บ่ อันนั้นให้บักส้มมันเฮ็ดว่าซั่น ส้มก็ไปตัดเอาใบตองกล้วยป่าแหม ห่อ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  เห็นบ่ล่ะ แต่ละอย่างมันก็มีชื่อที่มาที่ไปเด้ ก็เลยว่า ส้มงัว หม่ำ <laughs> นี่ล่ะ อันนี้
มีน้อยเฮ็ดบ่
แม่น้อยเฮ็ด
อืม
อีน้อยเฮ็ดปลาตัวน้อยๆเนี่ยมันอยู่ในไส้นั่นว่าซั่นโอ้ยจักเฮ็ดหยังแม่สิหมกก็หมกแล้วว่าซั่น อีหมกมันเฮ็ดไปแล้วว่าซั่น
นี่ได้เป็นส้มปลาน้อยทำ
อีน้อยก็คั้นส้มซะบัดนี้ ก็เลยเป็นส้มปลาน้อย วันนี้ก็ไปหม่ำ
อืม
ไป
ไปกินได้ส่ำนี้เหรอพี่น้อง
เว้า ไปเว้ามาเมียจนอิ่ม ยัดเอายัดเอา เฮ็ดบาปครับ
มาแล้วก็คิดฮอดบ้าน มากินข้าวนำผัวก็กินบ่แซ่บ
ของดี
ก้างบ่
ของดีเหยียบคาคอ ของดีบ้านของเหยียบคาคอเป็นตาย
มังพอกระดูกงัวกระดูกควายเด้อ
ของดีของ
บ่ทันได้เข้าฝัก
ถ้ามันเข้าฟักแน่น
แซ่บก็หยัง
แฮ่งเข้าฟักแฮ่งเก็บได้โดนพี่น้อง
เข้าฝักยังแซ่บ ใส่มันหนา
ส่วนมากหม่ำ สิอยู่ในจังหวัดใด ชัยภูมิที่ดังๆนะชัยภูมิ ขอนแก่น ที่เห็นนะ แต่ว่าที่ดังที่สุดก็คือ ที่ไหน ดังเปรี้ยงป้างเลย
หม่ำนะ แล้วก็
ยโส
นี่หม่ำเหรอ
เอา ชิงลอยชิงล้านชาชาชา
ตกใจเบิดน้ำ
ดังวะเพชรไทยวงคำเหลาน่ะ ดังวะ แซ่บ แก่คือยังแพ้ว่าแก่นี่พี่น้องอย่าไปพาเด้อ โอ้ย ปีขึ้นดัง อย่าไปพางั้นน่ะหูขึ้นพัน
ผ้าแล้วมันแบะออกเลย
เดี๋ยวตัวไหนสาธิตการเก็บให้มึงแค่ว่ามันสาธิตการเก็บให้มึงไง
แม่ล้างมือแล้ว
นอนล้างมือหรอ เนื้อ
ดึงหูดขึ้นเลย ยุงหลายใช่ไหม ยุมปากไว้
ยุมปาก
นะ ไว้กินอีก
ไปกินอีก นี่ล่ะ
ที่การเก็บ
เพราะว่ามันเป็นหนัง
หนังแท้
หนังแท้ไหมพี่น้อง
หนังงัวเลยน่ะหนังควาย
หนังงัว
ใส่ละ
ใส่
ใส่งัวใส่ควายล่ะ
บ่แม่นหนัง
บ่แม่นหนัง
ใส่ครับผม ใส่มันหนาครับ
แม่น
บี้ใส่กำแพงบี้ใส่หัวหมากับบ่แตก
โอ้ย
เนาะแม่เนาะ
ไป
ที่แรกตัวไหนปะ ก็หอยไปสูงไหนมันสิตกแตกว่าซั่นไปมาเห็นเป็นวงกลมนะ
มันบ่แตกมันบ่แตก มันหนาพี่น้อง
ใช่ป่ะว่าบี้ใส่หัวเจ้ามันก็บ่แตกว่าซั่น เจ้าไหนมาเมืองดิล่ะ
มันหนาผลฉีกก็ยังฉีกบ่ขาด
หนาครับ สีก็ยังบ่ขาดหนา ครับไปก่อนสวัสดีครับ
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะส้มปลาน้อยร้อยเอ็ดกับหม่ำชัยภูมิจ้า
แข่งกัน นึกว่าปุ๊บออมสิน โอ้